สาระห้าเก้าค่ะ permission บน Linux นะคะ แบบ DAC อ่ะเราก็ยังพูดยนอยู่เรื่องของ permission ทำไม directory ก็ต้องมี permission เหรอ read write execute มันใช้ทำอะไร แต่รู้ไหมคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสิทธิ์ execute คุณจะทำแทบอะไรไม่ได้เลยใน directory นั้น เพราะ execute ก็คือ execute command ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วปกติคุณเข้า directory คุณยังไง ใช้คำสั่ง change directory ใช่ไหม cd copy อ่ะ copy file ใช่ไหมคะ move file make directory โน่นนี่นั่นใช่ไหมทุกอย่างใช้ command หมดเลย หมายความว่ายังไงคะ ถ้าเกิดว่าคุณ change mode เนาะแล้วก็เอา exit execute ออกไปจาก user ปัจจุบันของคุณเอ๊ะทำอะไรไม่ได้เลยนะเอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่า read หายไป คนอ่านข้อมูลใน directory ไม่ได้ แต่คุณสามารถใช้ไฟล์ใน directory ได้ ถ้าเกิดคุณรู้ใช่ไหมว่ามันไฟล์ไหนนะคะ ถ้าคุณไม่มี read อ่ะคุณก็อ่านเขาเรียกอะไรไอ้แค่คุณไม่มี write คุณก็ไม่สามารถไปปรับแก้ไฟล์ที่อยู่ใน directory นั้นๆได้นะคะ แต่คุณก็ยังมีสิทธิ์ read ได้ หรือคุณสามารถคัดลอกอะไรออกมาได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี execute แล้วทุกอย่างคุณ based on command หมดเลยในการ work กับ directory ก็แทบทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เวลามีโจทย์บอกว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเธอจะฉันจะคัดลอกอ่าไฟล์จาก directory นี้มาอีก directory หนึ่งนะคะ ค่ะ จะต้องมีสิทธิ์อย่างน้อย least privilege ใน DAC คืออะไรบ้าง ลองตอบในคอมเมนต์กันมาค่ะ